วันนี้นะคะมาในหัวข้อนะคะการหาความเค้นนะคะของรูปทรงกระบอกบางนะคะที่อยู่ใต้ความดันภายในนะความเค้นที่เกิดขึ้นในรูปทรงกลมนะคะความเค้นในภาชนะที่อยู่ใต้ความดันนะคะทีนี้หัวข้อนะคะเราจะวันนี้มี ความเค้นรูปทรงกระบอกเนี่ยทำไมเราต้องหานะคะก็อย่างเช่น boiler บางคนจะรู้จักก็คือพวกหม้อต้มไอน้ำนะคะทีนี้พวกความดันภายในเนี่ยเราก็จะต้องมีการคำนวณนะว่าจะต้องได้รับแรงดันเท่าไหร่นะคะทีนี้ก่อนที่เราจะคำนวณเนี่ยเราก็ต้องมาทราบก่อนว่า ตัวแปรแต่ละตัวเนี่ยมันแปลว่าอะไรบ้างนะคะอ่ะตัวนี้ก็คือเป็นรูปทรงกระบอกนะคะรูปทรงกระบอก พื้นที่ภาพฉายนะคะตัว area รูปทรงกระบอกของมันเนี่ยก็คือพื้นที่ภาพฉายก็คือเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะเขาให้แทนนะคะ P แทนแรงดันในถัง นะ R แทนด้วยรัศมีเฉลี่ยนะคะ T ให้แทนด้วยความดันของถังให้ดูหน่วยด้วยนะคะ D ก็คือ diameter เป็นเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะแล้วก็ L นี่ก็คือความยาวของถัง สูตรการคำนวณในการหาค่าความเค้นในถังนะคะหนึ่งเลยก็คือหาค่าความเค้นตามแนวยาวนะสูตรการหาค่าความเค้นเนี่ยก็คือ P คูณด้วย R ส่วนด้วย 2T นะคะหน่วยก็คือนิวตันต่อตารางเมตร P ก็คือความดัน R ก็คือรัศมี แล้วก็คือ2นี่คือได้จากสูตรแล้วก็ T ก็คือความหนานะคะ อันที่2ข้อ2นะคะก็คือหาค่าความเค้นในแนวสัมผัสเส้นรอบวงนะคะ สูตรที่2คือหาค่าความเค้นนะคะก็คือ P คูณ R ส่วนด้วย T นะคะหน่วยก็เหมือนเดิมนะคะนิวตันต่อตารางเมตร แต่เรามาดูนะคะตัวอย่างนะ เขาบอกว่าจงคำนวณหาค่าความเค้นในวัสดุของท่อไอน้ำนะคะผ่านเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะใน 400 มิลลิเมตรหนา 8 มิลลิเมตรนะเมื่อความดันของไอน้ำเนี่ย 18 บาร์เขากำหนดให้ 1 บาร์เนี่ยจะเท่ากับอันนี้มี 18 ใช่ไหมคะ 18 คูณด้วย 10 ยกกำลัง 5 อันนี้คือ ค่าของ 1 บาร์นะคะถ้าเราไปอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรมที่เขาใช้ในระบบลมนะที่เขาจะบอกว่ามี ทั้งหมด การอัดแน่นกี่บาร์อะไรอย่างเงี้ยก็คือหน่วยนี้นั่นเองนะคะแล้วก็จงหาค่า design factor นะคะถ้า tensile stress นะคะของวัสดุเนี้ยมัน 400 นะคะ mn ก็คือ million นะ million นิวตันนะคะ หรือว่าเมกะนิวตันนะคะ เมกะนิวตันก็คือ 10 ยกกำลัง 6 นะคะ วิธีทำนะคะ เขาให้หาความเค้นนะคะตามแนวยาวนะคะ ก็คือ มาจากสูตรเลยนะคะ ความเค้นจะเท่ากับ P คูณด้วย R 2T นะ เราก็แทนค่าไปเลย P ก็คือแรงดันใช่ไหมคะ ก็คือ 18 คูณ 10 ยกกำลัง 5 นะคะ คูณกับ R เส้นผ่าศูนย์กลางคือ 400 นะคะ คูณกับ รัศมีหาร 2 ใช่ไหม ก็คือ 200 นะคะ ส่วนด้วย 2 2 นี่มาจากสูตร แล้วก็ T ก็คือความหนานะคะ ก็จะเป็นเท่าไหร่คะ 8 มิลลิเมตร คูณออกมาแล้วก็คือมันจะมีหน่วยเป็น ล้านเลยนะคะ เราก็ตัดมาใช้หน่วยนะคะ ก็คือหาร 1 ล้านนั่นเองก็จะเป็นตัวนี้ 11.25 นะคะ อ่ะทีนี้เราก็มาหาความเค้นตามแนวเส้นรอบวงนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ P คูณ R ส่วนด้วย T นะคะ P คูณแรงดันก็คือ 18 คูณ 10 ยกกำลัง 5 คูณด้วย 200 นะคะ แล้วก็คูณด้วย 8 นะคะ m ยกกำลัง2เนี่ยแล้วเราจะถามว่ามาจากไหน m ยกกำลัง2มาจากสูตรนะคะ ที่เป็น m ยกกำลัง2เนี่ยมาจากสูตรก็คือมาจากหน่วยของความเค้นเนี่ยก็คือ n ส่วนด้วยตารางเมตรนะคะ อันนี้ก็คือ n ส่วนด้วยตารางเมตรนะก็คือพอเวลาตัดค่าออกก็คือมันก็จะเป็น นิวตันต่อตารางเมตรนึกออกนะคะอ่ะ โอเค ทีนี้เวหาค่าความปลอดภัยนะคะ หาค่าความปลอดภัยดูจากสูตรนี้เลย tensile stress นะคะ ส่วนด้วย working stress นะคะworking stress ก็คือตัวที่มีค่า ความเค้นนะคะ ตามแนวเส้นรอบวงนะคะ N tensile stress นะคะเขาให้ค่ามาก็คือ tensile stress จากหน่วยจะขอโทษทีค่ะ จากโจทย์เขาให้ tensile stress ก็คือ 400 ใช่ไหมคะ อ่ะ 400 นะคะ เมกะนิวตันก็คือ 10 ยกกำลัง 6 นะคะ ทีนี้ตัวนี้ ความเค้นเส้นรอบวงนะคะ นะความเค้นเส้นรอบวงนะ working stress ก็คือเราได้ค่ามาเท่าไหร่ 22.5 นะคะ เมกะนิวตันก็คือ 10 ยกกำลัง 6 นะคะ ตัดกันตัดกันก็จะได้เป็นค่าความปลอดภัย นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราลองหานะคะ ข้อนี้เดี๋ยวเราลองหากันเองนะคะ โดยอาจารย์จะให้เรานะคะ เขียน ลงใน สมุดนะคะ ข้อที่1นะคะ อาจารย์มีสูตรไว้ให้เรียบร้อยแล้ว แต่ข้อนี้เขาถามหาอะไรคะ ความหนาของท่อใช่ไหมคะ เวลาเขาหาเขาถามถึง ความหนาแล้วก็ย้ายสมการ ซึ่งอาจารย์มีสูตรไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราลองคิดกันนะคะ อันนี้เป็น แบบฝึกหัดนะคะ ต่อมาเมื่อกี้เป็นรูปทรงกระบอก อันนี้ก็คือเป็นรูปทรงกลมนะคะ รูปทรงกลมนะคะ หน่วยก็เหมือนกันนะคะ ก็คือ เป็นสูตรเดียวกันเลยก็คือ P คูณ R ส่วนด้วย 2T นะคะ อ่ะเราลองมาดู ตัวนี้ นี่คือความเค้นนะคะ อ่ะสัญลักษณ์ความเค้นเขาบอกว่าถังแก๊สทรง ลูกฟุตบอลลูกหนึ่งบรรจุแก๊ส 15 กิโลกรัมนะคะ มีแรงดันอยู่ที่ 12 บาร์นะคะ ความหนาของถังเนี่ยมี 5 มิลลิเมตร เส้นผ่าศูนย์กลางของถังเนี่ย 300 มิลลิเมตร จงหาความเค้นถังว่ามีเท่าไหร่ และหาค่าความปลอดภัยของถังแก๊สนะคะ เมื่อกำหนดให้ tensile stress เนี่ยห้ามเกิน 45 นะคะ เมกะนิวตันนะคะ ต่อตารางเมตรนะคะ อ่ะ ก็ใช้สูตรเหมือนเดิมเลย มีอยู่สูตรเดียวนะคะ สูตรนี้ก็ใช้สูตรนี้เลยนะคะ อ่ะ P ก็คือเขากำหนดมาให้เท่าไหร่คะ 12 บาร์ 12 บาร์ บาร์เนี่ยมันคือ 10 ยกกำลัง 5 ใช่ไหมคะ ก็เอา 12 คูณ 10 ยกกำลัง 5 นะคะ คูณกับ R R ก็คือ เส้นผ่าศูนย์กลางเขามีให้เท่าไหร่ 300 ใช่ไหมคะ แต่รัศมีก็คือ อ่ะ อันนี้คือคูณนะคะ อ่ะ คูณเนาะ รัศมีก็คือหาร 2 ก็คือ 150 นะคะ ส่วนด้วย 2 2 ก็คือตามสูตร แล้วก็คูณกับ ความหนา ความหนาก็คือ 5 มิลลิเมตรนะคะ อ่ะ คูณออกมานะคะ ก็จะได้ คำตอบเท่านี้ มันจะเป็นล้าน แล้วเราก็หารล้านเนาะ เอาให้มันเป็นหน่วยเล็กที่สุดนะคะ ก็คือเมกะนิวตันต่อตารางเมตร หาค่าความปลอดภัยค่ะ หาค่าความปลอดภัยเนาะ อ่ะ ก็ tensile stress ส่วนด้วย working stress นะคะ อ่ะ เราได้ค่าความปลอดภัยก็คือ 45 นะคะ เมกะนิวตัน ซึ่งตัวนี้ก็เหมือนกัน จริงๆมันคือเราจะใช้เป็น 10 ยกคูณยกกำลัง 6 ก็ได้ หรือว่าแต่ว่า 2 ตัวนี้มันก็คือ 10 ยกกำลัง 6 อยู่แล้ว แล้วก็ตัดออกไปเลยนะคะ ก็กลายเป็น 45 หารด้วย 18 ก็จะได้เป็นค่าความปลอดภัย นะคะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเทสนะคะ ก็ให้เรานะคะ ลองทำดูนะคะ อันนี้ก็คืออาจารย์ ให้ สูตรไว้หมดแล้วนะคะอ่ะเขาบอกว่า ปลายปิดนะคะ ฝาปิดปลายสองข้างของ pressure นะคะ pressure vessel นะคะ ทรงกระบอกนะคะ หรือเป็นลักษณะครึ่งทรงกลมนะอ่ะทีนี้อาจารย์เนี่ยก็คือให้ สูตรเราไว้แล้ว ทีนี้ก็ลองคำนวณนะคะทำลงในกระดาษนะคะ หรือว่าทำลงในสมุดนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แนบไฟล์ส่งมาให้ครูนะคะ แนบไฟล์ส่งมาให้ครูใน ที่อาจารย์ทำฟอร์มไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็อย่าลืมเขียนชื่อเลขที่ลงในกระดาษด้วย พร้อมที่ รวบรวมนะคะ เพราะว่าถ้าเราเปิดเรียนแล้วเราก็จะได้มาเจอกันนะคะสำหรับวันนี้ก็คือสวัสดีค่ะ ฝากอีกอย่างก็คือมี 2 ข้อนะคะ ให้ทำ2ข้อแล้วก็ส่งนะคะ ให้เสร็จภายใน วันนี้นะคะ ส่งวันนี้ สวัสดีค่ะ